ภายในรายการมิติพระเครื่องจะพาท่านผู้ชมไปชมการพุทธาภิเษกหรือการปลุกเสกเครื่องรางของขลังพลาดไม่ได้ครับบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญต่างๆทางรายการมิติพระเครื่องก็จะนำท่านผู้ชมมารับฟังข้อมูลต่างๆแต่ว่าวันนี้ผมอยู่ที่ณอิมพีเรียลลาดพร้าวนะครับผมจะมาพูดคุยกับพี่ท่านหนึ่งที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญกับด้านวัตถุมงคลครับแต่ว่าจะเป็นพระชิ้นไหนอย่างไรเป็นเนื้ออะไรต่างๆเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับเชิญตามผมมาครับ พี่สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
วันนี้ผมก็ผมต้องขอมารบกวนให้ขอความรู้จากพี่นะครับแต่ว่าผมอยากให้พี่แนะนำกับท่านผู้ชมหน่อยครับว่าชื่อเสียงเรียงนามพี่ชื่ออะไรครับผม
ได้ครับ อ๋อผมชื่อจริงชื่อนายอนุพันธ์วิจารานะครับ
อ๋อ
พอดีก็เปิดร้านชื่อร้านดินทองครับ
อ๋อครับผมก็อยู่ที่อิมพีเรียลลาดพร้าววันนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
นะฮะแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะมาทราบเพราะว่าเห็น ดูแล้วจะมีพระเนื้อชินมีพระเนื้อกรุต่างๆผมอยากให้พี่ช่วย อธิบายกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยว่าพระเนื้อกรุเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยครับพระเนื้อชินเป็นยังไงบ้างนะฮะ
เอ่อสำหรับพระกรุนะครับ
ครับผม
โดยหลักใหญ่ๆจะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ
ครับ
ก็คือพระกรุเนื้อชินกับเนื้อดิน
อืมครับ
แล้วก็จะแบ่งตามยุคครับ
ครับผม
คือเอาง่ายๆครับว่าพระกรุเนี่ย คือสร้างตามความเจริญของพุทธศาสนา
ครับ
ก็จะไล่มาตั้งแต่ ธรวดีเชียงแสน
ครับ
สุโขทัยอยุธยาแล้วก็รัตนโกสินทร์
อ๋อครับผม
อ่าครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วพระกรุที่เราเห็นในสนามพระโดยทั่วไปเนี่ยครับจำนวนพระของ เมืองสุโขทัยกับอยุธยาจะเยอะหน่อย
ครับ
เพราะเท่าที่รู้ก็คือว่า
ครับผม
ช่วงที่สุโขทัยเขาเรืองอำนาจนะครับจะมีการสร้างวัดสร้างวัดแล้วก็เป็นการเผยแพร่พระพุทธศาสนาไว้เยอะนะครับ
ครับ ครับผม
ผมจะหยิบตัวอย่างพระกรุเนื้อชิ้นนี้ดูนะครับ
อ๋อครับผม
อันนี้นะครับ
ครับ
เอ่อ พระที่นั่งมารวิชัยนะครับลักษณะเนี้ยเรียกว่าพระล่วงนั่งครับ
ครับ ครับผม
ส่วนพระที่ยืนประทานพรเหมือนวันจันทร์นะฮะคือทำท่าอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ครับผม
เรียกว่าพระล่วงยืน
ครับ
พระทั้งสองอย่างเนี่ย ถ้าเป็นพระล่วงยืนนะครับคนโบราณเขาว่า คือจะมีพลานุภาพทางด้านมหาอำนาจ
ครับ
พระล่วงยืนอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ส่วนนั่งนั่งมารวิชัยเนี่ยเขาว่ากันว่า จะเด่นทางด้านมหาอุดก็คือเป็นพระ
อืม
ก็เหมือนปางพระพุทธเจ้านั่งเผชิญมารครับ
อ๋อเหมือนปางเขาเรียกว่าอ่าปางมารวิชัยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับผมครับ
อ๋อครับผมแล้วก็อันนี้คือจริงๆแล้วว่าอ่าเป็นเนื้อเขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกว่าเนื้อเนื้อชินไหมแบบหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เป็นชินเงินครับผม
ชินเงินแล้วก็จริง
ครับผม
ผมพอทราบว่าเอ่อเนื้อชินนี่อาจจะมีแยกประเภทอีกใช่ไหมครับพี่
อ๋อใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับ
อือฮึ
พระเนื้อชินแยกเป็นสามประเภทครับ
ครับผม
สามอย่างหลักใหญ่ๆก็คือชินเงิน
ครับ
ชินตะกั่วสีแดง แล้วก็ชินเขียวครับ
ครับผม อ๋อครับผมแล้วอย่างที่อ่าที่อยู่ในตู้นี้คือส่วนมากจะเป็น
ชอบเนื้อชินสีแดงลูกค้าก็จะมาเสาะหาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
แล้วส่วนมากเนื้อชินสีเงินนี้จะเยอะกว่าใช่ไหมครับพี่
ส่วนมากปริมาณของเนื้อชินเงินจะเยอะกว่าครับเพราะว่าพระพระเนื้อชินนะครับ
ครับผม
มันก็คือเนื้อเนื้อโลเนื้อตะกั่วหรือว่าพวกโลหะดีบุกอย่างเงี้ยครับเวลาเขาเทเนี่ยครับ
ครับ อือฮึ
ถ้าสัดส่วนของ แร่อย่างหนึ่งอย่างใดมากกว่า ก็จะเป็นชินเงินถ้าเป็นตะกั่วเยอะกว่าก็จะเป็นชินตะกั่ว
อ๋อครับ ครับผม
ครับผม
แล้วอย่างที่ผมเห็นอ่าพระทรงแบนๆรูปทรงนะฮะ ยังไงบ้างพี่
อ๋อรู้ครับ
อือฮึ
คือถ้าโดยพื้นฐานของนักเล่นพระกรุนะครับ
ครับ
ถ้าพูดไปก็บางคนก็อาจจะไม่เชื่อส่วนมากจะจำได้เกือบทุกวัดครับ
ครับ
ของทุกเมือง
อ๋อ ครับ
อย่างเช่น เมืองสุโขทัยมีขึ้นจาก
มาใช่ไหมครับเยอะมากไหมฮะ
โอ้เยอะมากครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยพระมหากษัตริย์เขาสร้างพระเพื่อที่จะทนุบำรุงศาสนา แล้วก็
ครับผม
คนโบราณเขาสร้างพระเวลาทหารไปออกรบอย่างเงี้ยครับ ก็คือสร้างทำบุญส่วนหนึ่งแล้วก็
อือฮึ ครับผม
โดยโดยโดยพื้นฐานคนไทยนะครับ ก็คือใช้พระกรุเพื่อที่จะป้องกันตัวเพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับผม
ครับ ครับผมก็อันนี้พออันเนื้อชิ้นแล้วผมเห็นคือพระเนื้อดินต่างๆนี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
สำหรับพระเนื้อดินนะครับ
ครับ
ส่วนที่ที่ที่มีจำนวนเยอะของที่ร้านส่วนมากจะจะเป็นพระสุโขทัยครับเพราะว่า
อืมครับผม
เอ่อเมืองสุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองที่รุ่งเรืองทางพุทธศาสนาเขาว่ากันว่าว่าพระเมืองสุโขทัยเป็นพระเย็นครับเป็นพระเจริญรุ่งเรืองครับอ่า
ครับ อะฮะ มีแยกกันประเภทอย่างอย่างแบบประมาณว่าพระเนื้อเย็นอะไรคือความใจเย็นเหรอครับหรือว่าหรือว่าไงครับ
อ๋อ เออเขาว่ากันว่านะครับว่าระหว่างเนื้อชินกับพระเนื้อดินพระเนื้อดินจะให้ความรู้สึกที่เย็นกว่าเพราะว่าเป็นพระพระเนื้อดินก็คือว่าอยู่กับดินนะครับมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนพระเนื้อชินเวลาที่เขาหลอมละลายก็ต้องใช้ไฟเยอะครับ
ครับผม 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 อ๋อ อ๋ออ่าเป็นอย่างนั้น
แล้วก็
อือฮึ
อยู่ที่อยู่ที่คนที่ใช้ด้วยครับ
อ๋อครับผม
ความชอบส่วนตัวครับ
แล้วอ่าที่ผมเห็นก็คือจะมีองค์เล็กองค์ใหญ่องค์ต่างๆนี่ก็คือว่าดินแต่ละดินทำมาเหมือนกันไหมครับหรือว่ายังไงบ้างอะครับพอทราบไหมครับพี่
คือว่าขนาดเนี่ยครับขนาดของพระเนี่ยครับผมว่าอยู่ที่สกุลช่างโบราณมากกว่าครับก็คือถ้าเป็นพระขนาดใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อสร้างไว้เพื่อเป็นคารบูชา
อือฮึ ครับผม
เหมือนตั้งบูชาประดิษฐานแล้วก็บ่งบอกถึงสกุลช่างที่สวยงาม
อะฮะ ครับผม
ส่วนพระองค์ที่เล็กๆเนี่ยผมว่าพวกเกจิอาจารย์ท่านโบราณก็คงจะสร้างให้คนพกติดตัวครับ
อ๋อครับผมและมวลสารต่างๆที่ว่าพระเนื้อดินต่างๆนี่จะมีทางสมัยโบราณเขาอ่าท่านที่พระต่างๆที่สร้างมาจะมีมวลสารที่อ่าเขาเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์บ้างหรือเปล่าครับอย่างเช่นอ่าผงธูปเอยกำแพงวัดน้ำมันบดทำเป็นตัวองค์องค์พระอะไรเงี้ยครับพี่
ครับผม อืม ผมว่าถ้าเป็นเนื้อดินของสมัยโบราณนะครับคงจะไม่มีลักษณะของส่วนมากนะครับอาจจะไม่มีลักษณะของผงธูปลักษณะนั้นยกเว้นแต่ว่าอาจจะเป็นพระบางเมืองอย่างเช่นเมืองกำแพงเพชรพระเมืองกำแพงเพชรบางพิมพ์เขาบอกว่าก่อนที่จะสร้างจะต้องเอาดินมาแล้วก็คือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับคือมาบดให้ละเอียด
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
อ่าจะได้มวลมวลเนื้อมวลสารที่หนึบนุ่มส่วนเมืองอยุธยาหรือพระสุโขทัยเนี่ยก็คงใช้ดินแล้วก็มากดเป็นพิมพ์พระแล้วก็เผาแล้วก็ร่วมปลุกเสกมากกว่าครับครับผม
ครับ ครับผม อ๋อก็ส่วนมากก็ก็คือสมัยโบราณก็คือว่าก็เอาดินธรรมดามาเป็นดินเหนียวดินอะไรมาแล้วก็มาปั๊มเป็นรูปพระนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพียงแต่ว่าดินที่เอามาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นดินมงคล
ครับผม
ดินในเขตวัดหรือว่าดินที่เขาว่ากันว่าว่าเป็นดินที่แบบมีกฤษฎานิคมพุทธคุณประมาณนี้ครับผม
ครับผม หรืออยู่ในพื้นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
ใช่ครับใช่ครับผมใช่
แล้วก็เสร็จแล้วก็ก็จะมาทำพิธีปลุกเสกทีเดียวกันหมดแล้วก็เก็บเข้าไปในกรุอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ครับผ่านการเผาแล้วก็เก็บเข้าไปในกุ
ครับผม แล้วคำว่ากรุกรุแตกนี้เป็นยังไงครับให้พี่ช่วยอธิบายหน่อยครับ
คำว่าพระกุโดยหลักเลยนะครับโดยหลักทั่วไปของ
ครับผม
ความเข้าใจของคนที่เล่นพระพระจะเรียกว่าพระกุได้ต้องมีอายุตั้งแต่หนึ่งร้อยปีขึ้นไป
ครับผม
แล้วคำว่ากุแตกถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับก็คือว่าเหมือนคนโบราณสร้างพระแล้วก็ฝังไว้ตามวัดโบราณพอเกิดน้ำท่วมอย่างเงี้ยครับหรือว่าอุทกภัยหรือว่ามีการรื้อค้นมีการซ่อมแซมก็เคยอาจจะทำให้พระที่บรรจุอยู่ในในเจดีย์หรือว่าในสถานที่เหล่านั้นแตกออกมาได้
ครับ ครับผม ครับผม อือฮึ พอแตกเสร็จก็ก็คือก็มีคนก็จะนำมาภายในวัดก็นำมาคือมานะฮะให้เช่าบูชากัน
ใช่ครับอาจจะออกมาให้เช่าบูชาแล้วก็พระกุแตกเนี่ยเท่าที่ เดี๋ยวนี้ก็มีข่าวนะครับ
ครับผมครับ
ก็อาจจะเป็นได้หลายๆยุคครับสมมติว่าถ้าฝั่งเหนือก็อาจจะเป็นยุคเชียงแสน
ครับผมครับ
ถ้าอยู่ในจังหวัดแถวภาคกลางก็อาจจะเป็นอยุธยาครับผม
อ๋อครับผมแล้ว พระแต่ละองค์นี้ของที่ร้านพี่นี้ไม่ทราบว่าอ่าราคาแพงไหมครับราคาสูงไหมเพราะว่าบางบางท่านผู้ชมบางท่านอาจจะสนใจเฮ้ยเอ้ยอ๋อพี่มีเนื้อชินมีอ่าพระกรุเก่าอะไรเงี้ยครับผม
คือว่าเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยซื้อขายพระกรุหรือไม่ได้ไม่เคยสะสมเนี่ยจะไม่เข้าใจกลไกราคา
ครับ อ่าฮะ
คือราคาของพระกรุจริงๆแล้วนะครับ ราคาโดยมาตรฐานเนี่ยสามารถสืบค้นได้ทั่วไป
ครับผม
ก็คือว่าอย่างเช่นพระปกโพเชียงแสน
ครับผม
ราคาตลาดขึ้นกันอยู่ประมาณนี้นะครับสมมุติว่าสมมุตินะครับว่าหมื่นกว่าบาท
ครับ อ่ะครับผม อ่าฮะ
สมมุติว่าหมื่นกว่าบาทโดยทั่วไป เกือบทุกคนก็จะตีราคาประมาณนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมูลค่าของพระเครื่องมันมีกลไกที่วัดได้ยากครับ
ครับผม อ๋อครับผมก็เหมือนว่าเป็นคุณค่าทางจิตใจอะครับ
ครับผม ใช่ครับส่วนมากแล้วผมอยากให้เข้าใจว่า
อือฮึ
คือพระกุเนี่ยเป็นพระที่ฝากไว้ถึงสกุลช่างเมืองต่างๆ
อ๋อครับผม
อยากให้อยากให้ช่วยกันเหมือนอนุรักษ์
อ๋อครับผมก็เหมือนเป็นศิลปะแขนงหนึ่งนะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
พระเนื้อต่างๆอะไรของอ่าเขามีปาฏิหาริย์อะไรกันบ้างหรือเปล่าครับ ในการบูชาเนี่ยฮะ
เออ ก็มีนะครับก็มีรุ่นพี่นะครับที่เขาเป็นเป็นทหารนะครับ
ครับผม ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นักสะสมพระเขาเช่าหลวงพ่อโตบางกระทิงไป
ครับผม นะฮะ
แล้วเขาเล่าให้ฟังว่าเขา เขาได้รับมอบหมายให้ไปสกัดจับรถขนยาเสพติด
ครับ
อันนี้คือแล้วคนที่เขาเช่าพระไปเนี่ยเขามียศเป็นร้อยโทนะครับ
ครับผม
ร้อยโทเป็นทหารเขาเล่าให้ฟังว่าโดน โดนผู้ก่อการร้ายครับ
ครับผม
สาดกระสุนด้วยอาจจะเป็น เอ็ม สิบหก หรือว่า
ครับ
เอส เค ไม่แน่ใจนะครับเพราะพี่เขาไม่ได้บอกแต่ว่ากระสุนพุ่งมาตรงร่างของพี่เขาครับ
ครับผม ครับ
กระสุนแหวกออกด้านข้างครับ
อืม
อันนี้จากคำบอกเล่าของ ของ
ที่
คนที่เขาได้รับประสบการณ์
อ๋อครับผมนี่คือเป็นพระอ่าจากวัดบางกะทิงนี่คืออยู่จังหวัดอยุธยาใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับพระกุ ใช่ครับพระหลวงพ่อโตบางกระทิงครับ
อ่าฮะ ครับผมหลวงพ่อโตนี่รู้สึกว่าจะมีอยู่สองสามรุ่นใช่ไหมที่ดังๆนะครับ
เออหลวงพ่อโตนี่ บางกระทิงนี้จริงๆเขาแบ่งเป็นพิมพ์ครับผม
อือฮึ อ๋อครับผม
พิมพ์สมาธิกับพิมพ์มารวิชัยครับ
อ๋อก็ถือว่าเป็น
แล้วก็ ใช่ครับถือว่าเป็นพระพื้นฐานของพระกุครับทุกคนต้องรู้จักครับหลวงพ่อโตบางกระทิงครับ
อ๋อ อ๋อ ครับผมขอบคุณมากครับพี่ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความปาฏิหาริย์นะฮะกับเรื่องราวกับพี่ที่ผ่านเรียกว่าลูกกระสุนครับ
อ๋อได้ครับผมครับได้ครับผม
<laughs> ขอบคุณครับผม
ครับ
แล้วทางร้านพี่ผมทราบว่ามีเว็บไซต์ด้วยไม่ใช่เหรอครับพี่
อ๋อผมเปิดร้านอยู่ในเว็บพระพันทิป ดอท คอม ครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็พระล้านนา
ก็เดี๋ยว
ดอท คอม ครับ
ครับผมก็เดี๋ยวทางท่านผู้ชมครับก็สามารถจะดูตามข้างล่างของจอภาพของท่านได้นะครับก็จะมีเว็บไซต์ของอ่าพี่เจ้าของร้านดินทองนะครับก็ทางรายการมิติพระเครื่องต้องขอขอบพระคุณมากครับที่ให้ข้อมูลต่างๆแต่ว่าผมอยากจะขอความคิดเห็นสักเล็กน้อยกับการที่ว่าคนสมัยใหม่ต้องการเรียกว่าสะสมวัตถุมงคลหรือความคิดเห็นกับทางเพื่อนท่านผู้ชมสักเล็กน้อยครับ
สำหรับ แนวทางนะครับข้อแนะนำนะครับที่ผมจะแนะนำสำหรับคนที่ต้องการ สะสมพระกรุแนวทางที่สามารถยึดได้นะครับคืออย่างแรกคือควรจะทำความเข้าใจกับประวัติศาสตร์นิดนึงว่าพระกรุในเมืองไทยเนี่ย มียุคไหนบ้างแล้วก็ควรจะศึกษาจากคนที่ ค่อนข้างจะมีความรู้เพราะว่าคนที่มีความรู้เนี่ยเราเขาจะสามารถชี้แนะไม่ว่าจะเป็นการเก็บเนื้อดินเนื้อชิน แล้วก็เป็นแนวทางที่ถูกต้องนะครับจะได้ไม่สับสนครับผม
ครับผม ครับ
ครับ
พี่ครับ พระทุกองค์ต่างๆเนี่ย ที่มาจากกรุเองหรือว่าอะไรเองเนี่ยผมส่วนมากจะสังเกตแล้วว่าบางทีจะมีการปลอมแปลงกันเกิดขึ้นอย่างนี้พี่มีข้อคิดเห็นอย่างไรบ้างครับแล้วก็อาจจะมีการดูพระกันอย่างไรบ้างครับในการว่าพระปลอมพระเก๊อะไรเงี้ยฮะอย่างนี้
เป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าพระกรุหรือว่าพระโดยทั่วไปเนี่ยพระมีราคาคนต้องการพระแท้มากแต่ว่าพระแท้ในตลาดมีจำนวนน้อยเพราะฉะนั้นวิธีที่จะที่จะดูเนี่ยครับผมแนะนำให้อย่าไปเสียดายเงินนะครับถ้าคิดจะสะสมพระแท้ดีๆนะครับ
ครับผม ครับผม
เลือกเช่าจากคนที่ไว้ใจได้พอถึงเวลาที่เราเช่าพระมาแล้วเรามีตัวอย่างอย่างเช่นเนื้อดินนะครับเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเราจะเริ่มสังเกตความแห้งของดิน
ครับผม
สังเกตพิมพ์ทรงของพระ
ครับผม
พอเราเข้าใจถึงจุดนั้นแล้วอีกสักใช้เวลาอีกนิดครับเราก็สามารถที่จะมีความรู้ดูได้พอเราดูได้แล้วเนี่ย
อ๋อ
พระเก๊หรือพระแท้เนี่ยเราก็สามารถที่จะแยกแยะได้ครับ
ครับผมแล้วพอพี่ที่เปิดร้านที่นี่มาเนี่ยครับพี่เคยเจอไหมครับว่าเจอพระปลอมอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อเคยเจอครับมันเป็นธรรมชาติครับของ
ธรรมชาติเลยครับ
นักสะสมพระทุกคนที่จะต้องเจอพระปลอมครับเพียงแต่ว่า เราเหมือนเราเจอพระปลอมเนี่ยอย่างผมก็เคยครับ
ครับผม
สิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อเราเช่าพระปลอมแล้วครับเราต้องเก็บพระปลอมไว้ใต้เก๊ะครับ
ครับผม
หรือไม่ก็เก็บไว้ไปนอนดูตอนกลางคืนเป็นการเตือนใจครับ
ครับ อ๋อ
ว่าอย่าโลภครับเพราะฉะนั้นผู้ที่จะสะสมพระก็เหมือนกันครับอย่าโลภครับ
ครับ ครับผม ครับ
ครับผม
ครับผมพี่วันนี้พี่ให้ความรู้กับทางรายการมิติพระเครื่องพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นที่แบบท่านผู้ชมทางบ้านก็มีความรู้ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณพี่มากที่ให้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับพระกรุเองและพระนิชินเองนะครับต้องขอขอบคุณมากครับพี่
ครับคุณครับผม